สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัทดีซีคอนซัลแทนเสนอ
สวัสดีครับ เจออีกครั้งในรายการทำดีที่พ่อทำนะครับ และวันนี้ผมอยู่ที่ GMM Fitness Club ครับ ที่มา Fitness Club ในวันนี้ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาออกกำลังกายนะครับ แต่ผมจะมาตามหาแหละครับว่าความจริงแล้วความรักที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ฮะ เพราะว่าบุคคลที่กำลังออกกำลังกายอยู่ในวันนี้จะสามารถให้คำตอบกับผมได้ บางครั้งเขาก็บอกว่ารักนั้นเหมือนกับ ตับไต บางครั้งก็บอกว่าเหมือนกับไส้ เอ๊ะ ตกลงมันเหมือนอะไรกันแน่ ตามผมมาดูดีกว่าฮะว่าคำตอบมันคืออะไรฮะจ้าตกลงจะบอกได้หรือยังว่ารักแท้มันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
ปล่อยให้มันวิ่งถอยหลังอยู่นานแล้ว
พี่ปะ ลงมาก่อนดีกว่าค่ะชาวว่าลงมาก่อนดีกว่าเหรอ โอ๊ย
นี่ฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ที่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นัดกันเอาไว้นะครับ น้ำชาชีนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดสวัสดีค่ะลงทุนมากเลยอ่ะ
ตกลงตอบได้ยังว่ารักแท้คืออะไร
คือความเข้าใจอะค่ะสุดท้ายมันกลับมาที่ความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับธรรมะดีๆ
ค่ะ
ของพ่อหลวงนะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นที่จะคุยเรื่องนั้นเนี่ยถามน้ำชาก่อนว่าปกติออกกำลังกายแบบนี้บ่อยไหมครับ
ค่ะ 2 วันอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละ2 วัน
วันอาทิตย์นึงแล้วมันช่วยในเรื่องของสุขภาพไหมครับ
ทุกอย่างมันจะออกกำลังกายนี่มันเจ๋งมากเลยนะ
จริงเหรอ เล่นเครื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่า
ชอบวิ่งเนี่ยแหละค่ะชอบเน้นแบบ cardio อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
มันช่วย burn
ช่วย burn เน้น burn เน้นฟิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผาผลาญไขมันใช่ไหม เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันแบบสบายๆกับน้ำชากันต่อแต่ว่าให้น้ำชาไปพักเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วช่วงหน้ากลับมาเจอน้ำชากันครับ โครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ชารู้จักและรู้สึกว่าชอบมากที่สุดคือโครงการอะไรครับ
ก็ความทุกข์ทุกอันเนี่ยมันมาจากความที่เราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ป่ะความไม่พอดีของเราอะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โรงแรมโคสะ
น้ำชากลับมาแล้วแล้วก็แปลงโฉมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เป็นลุคที่ผมไม่เคยเห็นน้ำชาแต่งแบบนี้มาก่อนเลย ปกติน้ำชาจะดูเป็นคนแบบ
นะคะ
colorful มาก สีสัน
ใช่ใช่ค่ะเวลาจะทำงานนะคะแต่เวลาจะแบบใช้ชีวิตปกติชาก็จะแบบอีกสไตล์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วค่ะโสดเมื่อกี้โสดแบบตั้งใจเอ๊ะแล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉัน ละที่ฉันนั่งแหละอย่า cry cry cry
แต่นั่นคือตัวตนของน้ำชา เราจะมาเจาะลึกกันเรื่อยๆจากการพูดคุยกับน้ำชาในวันนี้นะครับว่าแรงบันดาลใจต่างๆที่ส่งผลต่อชีวิตน้ำชาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจยังไงบ้างมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก่อนอื่นเลยถามง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
น้ำชามีความทรงจำที่นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอะยังไงบ้างครับ
คือจะเห็นภาพในหลวงทุกที่ที่ไปจะเห็นธงสีเหลืองปักอยู่ตามบ้านอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วซึ่งชาก็เห็นพระราชกรณียกิจของท่านว่าท่านออกไปช่วยชาวบ้านออกไปช่วยประชาชน
ครับ แล้วพอมีความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยมันส่งผลยังไงต่อความรู้สึกของน้ำชาบ้างครับ
ทำให้ฉันรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่เสียสละมากอะคือมนุษย์เราเนี่ยเกิดมาก็จะใช้ชีวิตปกติอย่างวัยเด็กก็จะวิ่งเล่นโตขึ้นมาวัยรุ่นหน่อยอะก็เริ่มไปเที่ยวก็มีเรียนมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งท่านน่ะทำทุกอย่างเพื่อประชาชนเพื่อประเทศท่านเสียสละทั้งชีวิตอะค่ะให้กับคนไทยอะค่ะ
เวลาเราไปดูหนังเนี่ยในโรงภาพยนตร์เราก็จะมีโอกาสได้เห็นเพลงสรรเสริญพระบารมีที่จะมีภาพประกอบเป็นพระราชกรณียกิจต่างๆเงี้ยเยอะมากรู้สึกยังไงเวลาเห็นอย่างนั้น
อือฮึ ใช่ค่ะ ด้วยความที่ซึมซับมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเข้าใจคุณพ่อคุณแม่เริ่มเล่าให้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันก็รู้สึกว่าคือมันจะเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันเองอะค่ะโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยความซึ้งความผูกพันมันจะมาเองอะค่ะ
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ผลกระทบโดยตรงที่เหมือนกับเราได้ รับมาจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ค่ะ
หรือว่าท่านได้พระราชทานมอบให้กับน้ำชาโดยตรง
อือฮึ
แต่เราก็รู้สึกได้ถึงการที่ท่านได้มอบให้กับคนอื่นๆหรือแม้กระทั่ง
ได้เสียสละ
บางอย่างที่ท่านได้สร้างแล้วเราก็มีโอกาสได้รับถึงสิ่งเหล่านั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เวลาท่านออกไปทำพระราชกรณียกิจอย่างเงี้ยก็ไม่ได้สบายเลยนะคะที่ที่ท่านออกไปแบบกลางแจ้งตามแบบตามนาตามไร่ตามสวนอะไรเงี้ยซึ่งท่านเป็นถึงพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยซึ่งชาคิดว่าแบบ
ครับ
คือท่านทำได้ขนาดนี้ชาว่าเป็นอะไรที่มันยิ่งคือยิ่งใหญ่มากอืม
โครงการพระราชดำริภายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ชาวรู้จักและรู้สึกว่าชอบมากที่สุดคือโครงการอะไรครับ
โครงการที่สอนให้คนไทยรู้จักพอดีอะค่ะใช้ชีวิตอย่างพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีอยู่อะไรเงี้ยก็ความทุกข์ทุกอันเนี่ยมันมาจากความที่เราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ป่ะความไม่พอดีของเราอะซึ่งมันนำพาในสิ่งที่แบบรู้สึกที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่ว่าจะเป็นความโลภ
ความโลภความโกรธไม่พอใจความหลงคือทุกอย่าง
ความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือแม้กระทั่งตัวเรานำพาไปเกิดซึ่งกับคนอื่นในสังคมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
พอพูดแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันทำให้แบบ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีภาพแห่งความทรงจำไหมครับที่ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
ที่ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถ้าชอบภาพที่ท่านเอามือชี้ทำงานอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีแบบเหงื่อหล่นลงมา
อืม
ที่ปลายจมูกอะค่ะ
อืม
ด้วยสายตาของท่านนะคะมุ่งมั่นไปสิ่งที่ท่านทำอะไรเงี้ย เราก็หยาดเหงื่อคือเหงื่อทั้งหน้าเลยอะซึ่งฉันรู้สึกว่าแบบดูแล้วปลื้มอะค่ะที่มีท่านเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศอะ
ถ้าพูดถึงน้ำชาเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องในรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นบุคคลที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ในรุ่นใหม่นะครับ ก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่ามีความทรงจำและมีความรู้สึกต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังไงบ้าง ทีนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อว่าน้ำชานั้นได้รับอิทธิพลหรือว่าการใช้ชีวิต ที่ได้พระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างยังไงกับการใช้ชีวิตประจำวันของน้ำชาบ้าง แต่เราจะไม่คุยกันวันนี้ครับ เราจะมาคุยกันต่อในเทปหน้า วันนี้หมดเวลาของรายการทำดีที่พ่อทำแล้วนะครับ ขอบคุณน้ำชามากๆ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราดูกันต่ออีกเทปหนึ่งนะครับและเดี๋ยวเจอคุณผู้ชมได้ใหม่ในรายการทำดีที่พ่อทำเทปต่อไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ